คำเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครับ ทองคำนะครับต้องบอกกันเลยว่านะครับเมื่อเช้าเนี่ยนะครับเปิดตลาดมานะครับราคาทองเนี่ยก็พุ่งเลยนะครับผมนะเช้านี้เปิดตลาดนะครับ 3,332 ดอลนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมาทำไฮนะครับตอนนี้ล่าสุดเลยแถวๆประมาณ 3,378 นะครับก็ถือว่าเช้านี้ขึ้นมาทีเดียว 30 กว่าดอลเลยนะครับและตอนนี้เองครับราคาเคลื่อนไหวนะครับในส่วนของราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับตอนนี้เนี่ยนะครับราคาก็จะเคลื่อนไหวราวๆประมาณสัก 52,900 ก็ขยับใกล้ 53,000 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคาทองคำเนี่ยนะครับก็มีการปรับตัวพุ่งขึ้นเกือบราวๆประมาณ 1,500 บาทเลยนะครับหากเราอิงจากจุดต่ำสุดของวันจันทร์เนี่ยนะครับเราจะเห็นราคาต่ำสุดของสัปดาห์เนี่ยอยู่แถวๆ 51,050 บาทเท่านั้นแล้วราคาปิดของสัปดาห์ครับอยู่ที่ประมาณ 50,000 นะครับ 2,450 บาทนะครับผมนะสำหรับเช้านี้นะครับก็น่าจะปรับตัวบวกขึ้นมาครับอีกราวๆประมาณ 400-500 บาทนะครับก็เป็นประเด็นที่จะต้องจับตากันต่อนะครับของตลาดทองคำนะครับที่ต้องบอกกันเลยว่าตอนนี้ยังอยู่ในเวฟ3และเป็นขาขึ้นด้วยนะครับผมนะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เองเนี่ยเรามาดูในส่วนของปัจจัยดีกว่านะครับว่าปัจจัยอะไรนะครับที่มากระทบต่อตลาดทองคำบ้างแน่นอนครับว่าปัจจัยหนุนที่ทำให้ตลาดทองคำเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็เพราะว่าในส่วนของนักลงทุนเนี่ยนะครับยังวิตกในเรื่องของสงครามการค้าของฝั่งอเมริกาอยู่นะครับแล้วก็ได้รับปัจจัยเชิงบวกนะครับผมจากนโยบายล่าสุดของรัฐบาลจีนครับที่อนุญาตนะครับให้บริษัทประกันเนี่ยนะครับ10 แห่งนะครับสามารถจัดสรรสินทรัพย์ของบริษัทเนี่ยในการสัดส่วนได้ถึง 1% นะครับในการลงทุนทองคำนะครับผมนะทำให้คาดการณ์กันว่านะครับสัดส่วนดังกล่าวตัวนี้นะครับก็จะมีปริมาณมากถึงประมาณ200กว่าตันเลยนะครับหรือประมาณ1ใน4นะครับของการซื้อทองคำของทั้งหมดนะครับของเรา Central Bank นะครับและนอกจากนี้นะครับทองคำเนี่ยยังได้รับปัจจัยบวกจากการที่คุณทรัมป์นั่นแหละนะครับผมก็ไปโพสต์โซเชียลมีเดียเพิ่มเติมนะครับเป็นการเชิงกดดันของเป็นเชิงกดดันคุณเจอโรมพาเวลเนาะประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะครับให้รีบลดดอกเบี้ยนะครับผมนะตรงนี้เองครับก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่านะครับอเมริกาอาจจะมีแนวโน้มในการลดอัตราดอกเบี้ยไวและเร็วขึ้นนะครับผมนี่ก็เป็นปัจจัยหลักๆเลยนะครับที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับสำหรับวันนี้เองครับมีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามกันต่อและตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่จะต้องโฟกัสต่อในสัปดาห์นี้บ้างวันนี้ขอเชิญคุณท่านครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ในส่วนที่เราคุยกัน เรื่องที่ว่าเราคุยถึงพื้นฐาน จัดๆก่อนนะครับในช่วงนี้ ตื่นเช้ามาเนี่ยปรากฏว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับก็คือ Dollar Index ที่เรารู้จักกัน นะครับเขาปรับลงกระโดดลงมาเลยนะครับหลุดจากในโซนของบริเวณแถว ที่อยู่ตอนประมาณสักตี 3ของวันศุกร์เนี่ยนะครับประมาณแถวโซนของบริเวณเกือบๆ99เนาะแล้วโดดลงมาเหลือ 98.4 และปัจจุบันเนี่ยเหลือ 98.1 ภาพตรงนี้ที่เราเจอ มันมีอะไรบางอย่าง ในฝั่งสหรัฐที่มันบ่งบอกชี้ได้บางอย่างครับปรากฏว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ย ภาพรวมนะครับผมอธิบายแบบใครที่เข้าใจ ไม่ได้เข้าใจเศรษฐกิจเนี่ยผมบอกแค่ง่ายๆว่าตอนนี้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย กำลัง จะ แย่ลงเรื่อยๆแย่ลงหมายความว่ามูลค่ามันหายครับ ถามว่าทำไมถึงมีมูลค่าหายไป อย่างแรกก่อน ในเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยเขาเดินหน้า ในเศรษฐกิจของอเมริกาที่อยู่ที่ตอนนี้29ล้านล้านเนี่ย มันมีโครงสร้างของ GDP เนี่ยนะครับก็คืออย่างที่เราคุยกันเนาะ GDP ประกอบด้วยC นะครับการบริโภคนะครับ I การลงทุน G นะครับเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐแล้วก็ ดุลการค้าที่เป็น X ก็คือ Export ลบ Import นะครับผมมันเป็นภาพ แบบนี้นะครับ ปรากฏว่าภาคทุกอย่างของในฝั่งของอเมริกาเนี่ยณตอนนี้ภาคใหญ่สุด 80% มันอยู่ในภาคของ Service Sector หรือภาคบริการเนี่ยภาคบริการมีถึง 80% อันนี้ย้อนหลังของปี 2023 นะของปีล่าสุดยังไม่มีนะครับที่เป็น 24 ไม่มี ภาคการเงินหรือภาคบริการภาคบริการเนี่ยมันรวมถึงภาคการเงินการดูแลสุขภาพนะครับอสังหาริมทรัพย์การศึกษาการท่องเที่ยวเทคโนโลยี ถามว่าทำไม เราถึงเห็นภาพของภาคบริการเนี่ยมันจะแย่ลงในอนาคต ท่านดูภาคการเงินก่อนณปัจจุบันเนี่ยดาวโจนส์ลงมา 8% ในปีนี้ มันบ่งชี้ได้ชัดว่าคนลงทุนน้อยลง นะครับผมเพราะว่าเขาเทขายไงมูลค่ามันหายนะครับผมอย่างที่2การดูแลเรื่องสุขภาพณตอนนี้มีปัญหาที่ทรัมป์เนี่ย กำลังจะขึ้นภาษีนะครับในรูปแบบของยาเวชภัณฑ์นะครับผมที่ขึ้น อสังหาริมทรัพย์ไม่ต้องพูดถึงครับดอกเบี้ยปัจจุบันที่สูงขนาดนี้ การจะซื้อบ้านนะค่อนข้างลำบาก นะครับการศึกษาตอนนี้มีประเด็นเรื่องการไม่ลงทุนเรื่องการศึกษาเพราะว่าทรัมป์เนี่ย ยุบนะครับกระทรวงศึกษาธิการเนาะ แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวตอนนี้มีประเด็นเรื่องการท่องเที่ยวครับ เรื่องของการท่องเที่ยวก็คือว่าในช่วงของเดือนมีนาเนี่ยปรากฏว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าอเมริกาเนี่ย เข้าน้อยลงครับณปัจจุบันเนี่ย นะครับที่เข้าในฝั่งของอเมริกาเนี่ย <coughs> จำนวนอะไม่เยอะมากแต่การลดลงของจำนวนที่เข้ามาเนี่ยมันหายไปประมาณ 12.5% นะครับในเดือนของ กุมภาพันธ์นะหายไป 12.5% แล้วก็หายไปอีก 18% ในเดือนของมีนา ทางนี้เนี่ย ตรงเนี้ยมันทำให้การบริโภคในประเทศของอเมริกาเองมันลดลง นะครับเศรษฐกิจมันดูแย่จริงๆครับ ประกอบกับณตอนนี้สินค้าที่เข้าอเมริกาเนี่ยมันมีกำแพงภาษีที่สูงครับ โดยเฉพาะสินค้าที่มาจากจีนนะครับค่อนข้างสูงถ้าสินค้ามาจากประเทศอื่นณตอนนี้โดนเพิ่ม 10% แต่ถ้ามาจากจีนเนี่ยโดนเพิ่ม 445% แต่ไม่รวมเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกชิปพวกนี้ไม่โดน ท่านจะพบว่าอย่างที่เราคุยเมื่อกี้เนาะในภาคของการผลิตอ่ะ มันจะเริ่มโดนในอนาคตครับเพราะตอนนี้ภาคของการบริโภคกับบริการมันโดนไปแล้ว บริการก็คือพวกเกี่ยวกับตลาดหุ้นโดนไปแล้วหนึ่งนะครับในฝั่งของนักท่องเที่ยวโดนไปแล้ว และต่อจากนี้จะโดนเรื่องของการ ระงับการส่งครับสินค้าไปยังอเมริกาณปัจจุบันนะครับทางฝั่งของ DHL นะครับ Express ระงับการจัดส่งนะครับเรื่องของพัสดุ ในแบบธุรกิจนะครับที่ถึงผู้บริโภคก็คือ business to customer นะครับผมที่มีมูลค่ากล่องนึงเนี่ยเกิน800ดอลลาร์สหรัฐ จากทุกประเทศไปยังอเมริกา เนื่องจากว่านะครับ การส่งแบบนั้นเนี่ยมันมี ผลกระทบนะครับจากการเก็บภาษี พอเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าพอตั้งแต่วันที่5เมษายนเนี่ยที่อเมริกาประกาศนะครับทำให้มาตรการของการเก็บภาษีเนี่ย ที่ทุกชิ้นที่มีมูลค่าเกิน6โทษครับมีมูลค่าเกิน800เหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ย จะต้องผ่านกงสุลมาเป็นทางการทำให้การขนส่งสินค้าล่าช้าออกไป จากเดิมเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ต้องผ่านในกงสุลแบบนี้มันอยู่ที่ประมาณ 2,500 เหรียญ มันเยอะนะครับเหลือ800ถ้าเป็นของกินเนี่ยเจอติดกงสุลเข้าไปอ่ะ เสีย นะครับทำให้เขางดส่งครับ หมายความว่าการขาดแคลนสินค้าในอเมริกาเนี่ยจากการส่งสินค้าแบบExpress นะครับอันนี้ไม่ให้โดนแค่ DHL นะโดนอื่นๆด้วยครับเพราะว่าเขาตั้ง standard ทั่วหมดว่า800เหรียญเนี่ยคือต้องผ่านกงสุลแน่ๆ <coughs> ทำให้1สินค้าขาดตลาดในอเมริกา2ราคาสินค้าเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นในอเมริกาเพราะว่าคนอเมริกามีตั้งประมาณเกือบๆจริงๆคนอเมริกามีอยู่300ล้านคนอยู่ข้างนอกประมาณเกือบๆ100ล้านข้างในอยู่ประมาณ200ล้านนะครับขาดแคลนสินค้าแน่ครับ แล้วราคาสินค้าเพิ่มขึ้นยังไม่รวมที่ว่าเจอภาษีสินค้าจีนเข้าไปอีกเนาะ นะครับตอนนี้ การบริโภคในอเมริกาเนี่ยมันกำลังจะฮวบลงเรื่อยๆและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่สร้างมาหลายๆปีของอเมริกาเนี่ย มีโอกาสจะเห็นการถดถอยในทรัมป์เนี่ยแหละ ในยุคของทรัมป์เนี่ยแหละ นอกจากเจอโควิดก็เจอตัวทรัมป์เนี่ยแหละครับที่ทำ นะครับภาพตรงนี้สำคัญมากๆนะถามว่ามันจะมีโอกาสแก้ให้ดีขึ้นได้ไหม ได้ครับ ถ้าเกิดว่าทรัมป์สามารถเจรจาการค้ากับจีนได้ มันก็จะจบเรื่องนี้ออกไป แล้วถ้าเกิดทรัมป์อลุ่มอล่วยในเรื่องของการเก็บภาษีให้ไปที่เดิมที่ 2,500 เหรียญเนี่ย ก็จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ แต่ผมไม่รู้ว่าทรัมป์เนี่ย จะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า นะครับ ภาพตรงนี้สำคัญมากๆนะครับผม โอเค พอเราเห็นภาพแบบนี้ เศรษฐกิจอเมริกา พอเราชี้แจงเนาะว่ามันแย่จริงๆนะครับ ดอลลาร์มันอ่อน ทองมันก็เลยขึ้นครับ <coughs> แล้วขึ้นรอบนี้ของทองเนี่ย สิ่งที่เราเจอก็คือว่า รอบนี้จุดที่เป็น แนวต้านสำคัญของทองคำ นะครับ เราจะไปเห็นนะครับ แถวโซนของบริเวณ สูงมากๆเลย แถวโซน 3,400 โทษครับ 3,400 กับ 3,415 3,413 เหรียญ คือวันนี้มันขึ้นได้ประมาณนั้นเลยครับ คือเมื่อวานเนี่ยมีท่านหนึ่งคุณมาลีบอกว่าเป้าของเขาอ่ะเขาให้ 3,405 เหรียญเนี่ย โอ้โห ตอนเมื่อวานผมยังไม่เชื่อนะ แต่วันนี้เริ่มเห็นตัวเลขก็เชื่อแล้วครับว่ามีโอกาสเห็นจริงๆนะครับ นี่คือที่มาที่ไปทำไมราคาทองถึงปรับขึ้นนะครับผม โอเค เพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีปัญหาจริงๆ และถ้าเศรษฐกิจสหรัฐมีปัญหาเนี่ย สิ่งที่จะเจอคือบาทเราจะแข็งหน่อยๆครับ วันนี้บาทเราแข็งหน่อยนึงแล้ว เดี๋ยวเราค่อยคุยบาทต่อเนาะ <coughs> ถามว่ากลยุทธ์เราเอาไงต่อ ช่วงนี้กลยุทธ์ของเราอะ วันศุกร์เราแนะนำยังไงนะพี่ว่าเราก็แนะนำตั้งแต่วันพฤหัสเนาะ
ครับ
ว่าการย่อลงไปแถว 3,300 อะน่าเก็บ
ใช่ครับ
โอ้โห เราแนะนำให้เก็บเนาะ พอเก็บเสร็จปั๊บ
ใช่ครับ
stop เราสุดท้ายอะ เราให้ไว้ที่ 3,276 เหรียญ
อืม
ไม่หลุดด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วกลับขึ้นมา
ไม่หลุดครับ อืม
โอ้โห ตอนเนี้ยเราเห็นภาพแล้วนะว่า โอ้โห กำไรประมาณสัก 78 เหรียญ
ใช่ครับเยอะมาก
โอ้โห เราบอกเลยว่า
<chuckles> ครับ
โอ้โหกำไรแบบนี้อะ
ครับ
ทำใจไม่ถูก ถามว่าถ้ากำไรแบบเนี้ย เราควรตัดสินใจในการปิดสถานะยังไงดี เราควรตัดสินใจก่อนครับว่า 1 คือ เราคิดว่ามีปัจจัยนะครับ คิดแบบเป็นกลางนะ เป็นกลางหมายความว่าเราต้องไม่เข้าข้างตัวเองนะครับว่า
อืม
เฮ้ย
ครับ
ต้องเป็นปัจจัยนี้แน่เลย ในการที่ทำให้ทองขึ้น เราต้องหาปัจจัยทั้งหมดแล้วมากองรวมกัน พอกองเสร็จปั๊บ เรากลั่นกรองว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ปัจจัยเนี้ยจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นปัจจัยนี้จริงๆ อ่ะ เรารู้แล้วว่า เฮ้ย ทองมันเตรียมขึ้นต่อ อย่าใช้อารมณ์ในการลงทุนนะครับ ว่าคิดว่า เฮ้ย มันน่าจะลงแน่เลย เราต้องเอาเหตุผลมาก่อนอารมณ์
อืม
ไม่ควรใช้อารมณ์เด็ดขาดนะครับ เพราะท่านใช้อารมณ์เนี่ย จากเรื่องเล็กๆ มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ และเรื่องใหญ่มันจะกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆนะครับ โอเค ฉะนั้นตอนนี้เราเกาะไว้ห้ามปล่อย เพราะมันไปต่อ สต็อปตอนนี้ที่เราให้ไว้ คือแถว 3,360 เหรียญ ถามว่าซื้อได้ไหม ซื้อได้ครับไม่ติด เพราะว่า เราจะพบว่าถ้าเปิดตลาดยุโรปมาเนี่ย ยุโรปรับข่าวเรื่องอเมริกาเนี่ย เราจะเห็นราคาขึ้นได้ต่อ อเมริการับข่าวอเมริกาเองว่าโอ้โหประเทศเราไม่ไหวแล้ว ราคามันจะขึ้นต่อครับ คืนนี้มองว่า 3,400 อ่ะมีโอกาสเห็น นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากเก็บแต่ stop ไกลนะ 20 เหรียญท่านรับไหวไหม ถ้ารับไม่ไหวอย่าเพิ่งเข้า แต่ถ้าเกิดรับไหวเข้าได้นะครับ แล้วก็การลงทุนน่ะผมบอกไว้ก่อนว่าที่ผมไปเรียนโค้ชเอเนาะผมก็ได้ความรู้จากโค้ชเอไว้หลายเรื่อง เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ทาง CAF อ่ะมีการสัมมนากับโค้ชเอพี โหเราจัดกันสนุกอะคุยกัน
อืมครับ
โอ้โหคุยกันนานพอสมควรอะ จนเลยเวลามาครึ่งชั่วโมงแล้วก็เราเข้าใจทุกคนครับว่าเฮ้ยพอมันสนุกแล้วมันได้ความรู้อะเราก็อยากให้ลงทุนได้เต็มที่ นะครับเมื่อวานนี้เป็นสัมมนาตรงนี้นะครับที่ได้ถ้าเกิดใครอยากติดตามสัมมนาดีๆจากทางฝั่งของ CAF เนี่ยสามารถติดตามในแฟนเพจของ CAF ได้เลยนะครับเราจะมีสัมมนา ออกมาทุกเดือนครับยกเว้นเดือนหน้านะเดือนหน้าของงดนะครับสัมมนาอีกทีจะเป็นวันที่1มิถุนาเรื่องของ option ใครอยากรู้ option จัดมาได้เลยครับ นะครับผมโอเค <coughs> นี่ก็คือในภาพของทองเราแนะนำว่าท่านซื้อได้นะตั้งแต่ 3,370 ถึง 80 เก็บได้แต่ stop ไกล โอเคครับเชิญพี่ต่อเลยครับ
ครับแน่นอนครับว่าเราเห็นตลาดทองคำแบบนี้เราก็อยากจะรู้แล้วนะว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในส่วนของแนวโน้มใดของทองคำนะครับต้องบอกกันเลยว่า time frame นะครับระยะกลางระยะยาวระยะสั้นเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นทั้งหมดนะครับเริ่มจากในกราฟนะครับราย week เนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟนะครับประคองอยู่ในเทรนขาขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับผมประมาณปี2ปีแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหมดบ่งบอกว่าขาขึ้นนะครับผมเป็นในรูปแบบของ time frame week time frame day ล่าสุดนะครับผมเราก็จะเป็นเห็นรูปแบบของกราฟแท่งเทียนนะครับก็ยังสร้างระดับก็คือ low มีการ up สูงขึ้นแล้วก็ higher high ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับกราฟนะครับหากเราจะเห็นตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับจะร้อยเรียงเป็น pattern แบบนี้หมดก็คือรูปแบบ sideway up จะมีการพักตัวเล็กๆบ้างนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับต้องบอกกันเลยว่าเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อหมดนะครับผมแล้วเราก็จะเห็น all time high ใหม่เกือบทุกครั้งนะครับผมนะฮะตัดกลับมานะครับในส่วนของ time frame นะครับสำหรับใครที่นะครับลงทุนในระยะสั้นนะครับผมนะ time frame รายชั่วโมงเห็นไหมครับทุกอย่างนะครับยังคงเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหมดบ่งบอกว่าขา buy เนี่ยกำลังได้เปรียบตลาดอยู่นั่นเองสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือนะครับอาจจะเป็นการลักษณะ sell แล้วก็ไม่ตั้ง stop loss อันนี้อันตรายนิดนึงนะครับผมนะฮะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดครับที่ time frame เนี่ยทั้งหมด week day นะครับ4ชั่วโมง1ชั่วโมงเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นหมดยังสะท้อนว่าสถานะ buy ยังได้เปรียบตลาดอยู่นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ seasonal ทองคำกันบ้างนะครับใน period ของช่วงเดือนเมษายนอย่างที่เราบอกเลยนะครับประมาณ ต้นเดือนนะครับเมษายนจะเป็นช่วงของการพักตัวตอนนั้นเนี่ยเราก็เห็นราคาทองลงเนาะไปราวๆประมาณ 1,000 กว่าบาท 1,500 กว่าบาทนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์การพักตัวเนี่ยมันจะเริ่มน้อยลงแล้วก็จะปรับตัวขึ้นนะครับตลอดเดือนเมษายนเลยนะครับผมนี่ก็คือภาพรวมของเอา seasonal ทองคำมาให้ดูครับว่าเฮ้ยส่วนใหญ่แล้วนะครับในแต่ละปีเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมการเคลื่อนไหวแบบนี้ก็คือมีการพักตัวในช่วงของประมาณต้นปีนะครับผมแล้วก็ประมาณนะครับต้นเมษายนนะครับให้เก็บของได้2รอบหลังจากนั้นราคาทองคำเนี่ยจะไม่ค่อยย่อแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีอัตราเร่งนะครับในช่วงของท้ายปีที่สูงขึ้นด้วยนะครับผมก็เอาข้อมูลมาฝากกันนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวข่าวสารวันนี้กันหน่อยนะครับผมนะผมให้เอา AI นะครับไปดูในส่วนของสำนักงานข่าวทั่วโลกซึ่งตอนนี้เองครับ AI ก็กรองข่าวนะครับเป็นข่าว sentiment เชิงบวกหรือเป็นข่าวเชิงบวกต่อตลาดทองคำตอนนี้ยังมีมากกว่าเชิงลบนั่นเองนะครับตัดกลับมาครับว่าตอนนี้นะครับนักลงทุนนะครับไปกองในส่วนของสถานะไว้ตรงไหนนะครับตอนนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็คอไปที่ระดับประมาณ 3,400 กันหมดแล้วนะครับผมนะฉะนั้นเนี่ยนะครับเป้าวันนี้เราก็จะลุ้นประมาณ 3,400 นะครับผมนะเป้าอันดับรองลงมาก็คือแถวๆประมาณ 3,417 3,425 มีโอกาสได้ลุ้นต่อนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ Dollar Index กันหน่อยนะครับอย่างที่คุณท่านบอกเลยนะครับดอลลาร์ทำจุดต่ำสุดในรอบ3ปีนะครับผมนะหลุด100 ดอลลาร์ไม่พอนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับก็หลุด 99 ดอลลาร์นะครับซึ่งเราหวังว่า ดอลลาร์จะมี rebound กลับขึ้นมาบ้างแต่ปรากฏว่าไม่นะครับผมนะฉะนั้นหลุด 99 ตอนนี้ยาวเลยนะครับฉะนั้นจะเกิดฝั่ง sell ต่อดอลลาร์ทำให้ดอลลาร์ตอนนี้อ่อนและสินทรัพย์ทองคำเนี่ยในฐานะสินทรัพย์ตรงกันข้ามเนี่ยจะมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นได้นะครับผมนะฮะนี่ก็คือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตลาดทองนะครับปรับตัวบวกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมฉะนั้นวันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของกลยุทธ์ การลงทุนนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังแนะนำการลงทุนว่านะครับสถานะที่ได้เปรียบตลาดเนี่ยสถานะใดเป็นได้เปรียบตลาดในตอนนี้ก็ยังมองว่าเป็นสถานะ buy นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับแนวรับแนวต้านนะครับก็ขีดไปประมาณราวๆนี้นะครับผมนะแนวรับวันนี้นะครับอย่างที่คุณท่านเรียนนะครับก็มองไปใน direction เดียวกันก็คือประมาณ 3,357 3,360 เนี่ยไม่หลุดท่านสามารถถือสถานะซื้อต่อไปได้นะครับแล้วก็มีแนวต้านเป้าหมายอยู่แถวๆประมาณ 3,300 375 นะครับ 3,400 นะครับเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับเป้าที่ประมาณ 52,800 ถึง 53,000 นะครับและที่สำคัญเลยหากเบรก 3,400 ไปเนี่ยนะครับมีโอกาสลุ้นครับที่ 3,417 ถึง 3,430 อาจจะเห็นราคาพุ่งขึ้นราวๆประมาณ 53,300 เลยนะครับสำหรับเบสล่างนะครับผมนะประมาณแนวรับวันนี้ 3357 ก็คือไฮเดิมที่เพิ่งเบรกไปได้นะครับก็คือราวๆประมาณสัก 52,600 นะครับผมนะ50,000 นะครับ 2,650 นี่แหละจะเป็นแนวรับหลักนะครับแล้วก็มีจุดคัดแถวๆประมาณสัก 3335 นะครับหรือประมาณ 52,500 นะครับถ้าหลุดจากโซนนี้นะครับอาจจะมีการย่อลงมาบ้างนะครับแต่ก็ยังมองว่าเป็นการย่อเพื่อไปต่อนั่นแหละนะครับผมฉะนั้นช่วงนี้ยัง cheer up ในส่วนของสถานะ buy อยู่ครับคุณท่านครับมาต่อกันที่ในส่วนของค่าเงินบาทกันไหมครับว่าตอนนี้นะครับมองเงินบาทเป็นอย่างไรและจะส่งผลต่อราคาทองคำในประเทศอย่างไรครับ
ครับตัวของค่าเงินบาทตอนแรกที่เราคุยกันไว้เนี่ยคาดว่าเฮ้ยบาทวันนี้น่าจะอ่อนนะครับปรากฏว่าพอเปิดมาเนี่ยดอลลาร์กลับมาอ่อนกว่านะครับทำให้บาทเนี่ยแข็งค่าไป 0.6% นะครับแต่ถามว่าบาทณเวลาเนี้ยนะครับมันน่ากลัวไหมผมยังมองไม่น่ากลัวนะเพราะว่าถ้าไม่หลุด33บาทอะเราจะเห็นภาพของการไปต่อเพราะว่าบ้านเราก็ไม่ได้ต่างอะไรจากอเมริกาเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าณตอนนี้เรามีการทำในหลายเรื่องนะครับ1คือ ในเรื่องของการเตรียมนะครับในการใช้ เงินเฟสที่3เฟสที่3หมายความว่าในฝั่งของการแจก 10,000 แหละ นะครับก็มีทรงๆแบบการแจกแล้วล่ะ นะครับซึ่ง IMF เองก็บอกว่ามันไม่คุ้มนะครับแต่ก็ ยังทำต่อในเฟสที่2และเฟสที่3เนาะ มันก็เลยมีประเด็นตรงที่ว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไทยอ่ะมันก็ใช้เงินไม่คุ้มมันก็มีความเสี่ยงแหละ นะครับอย่างที่2เรื่องของสงครามการค้า เดี๋ยววันที่23ครับ น่าจะ23ในฝั่งของอเมริกาก็24แหละนะครับ คือในฝั่งของไทยเนี่ยมีการที่จะเตรียมนโยบายไปเสนอนะครับฝั่งของอเมริกา1คือการเพิ่มการนำเข้าข้าวโพดแล้วก็เครื่องในสัตว์ นะครับที่จะเข้ามาผมบอกก่อนนะว่าในฝั่งของอเมริกาเนี่ยมีประเด็นเรื่องการเร่งเนื้อแดง ซึ่งไทยแอนตี้กันมาก นะครับถ้าเร่งเนื้อแดงหมายความว่าเร่งโตครับ
อืม
แล้วก็เร่งหลายๆอย่างที่เราอะไม่ค่อยรับไม่ค่อยได้ ราคาในบ้านเราอะ คำถามคือเอานำเข้ามาแล้วแล้วใครขายหรือยังไงผมก็ต้องรอดูอีกทีครับคือความชัดเจนเนี่ย มันก็ชัดเจนประมาณนึงแต่ มันยังไม่เห็นรายละเอียดชัดๆครับเพราะว่า5อย่างที่เขาบอกเนี่ยผมไล่เรียงทีละอย่างเนาะอย่างแรกคือเพิ่มการนำเข้าสินค้านะครับลดภาษีสินค้านำเข้านะครับก็คือลดภาษีสินค้านำเข้าในอัตราที่ตามที่อเมริกาต้องการแหละนะครับ แก้ไขปัญหาอุปสรรคการค้านะครับผมยังงงอยู่ว่าอุปสรรคการค้าคืออะไรก่อน นะครับแก้ไขนะครับสินค้าที่สวมสิทธิ์ไทยส่งออกไปอเมริกา ก็คือเขามาผลิตที่บ้านเราและส่งออกไปนะครับอันนี้คือถูกกฎหมายแต่มีบางประเทศเนี่ยที่ผลิตที่ประเทศอื่นนะแต่เขียนว่า Make in Thailand เข้าไปมันก็มีในแบบนั้นคำถามคือการแก้ไขเนี่ยมัน มันยากมากเลยนะ คือมันจะแก้ยังไงก่อนพีว่า คือประเทศอื่นทำเอง
ครับ
แล้วส่งไปอเมริกา ซึ่งไม่ได้ผ่านเรานะ
อืม
ครับ คือมันก็เลยงงว่า มันก็แก้ยากแฮะ นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็คือว่า สนับสนุนนะครับ ภาคเอกชนของไทยให้มีศักยภาพไปลงทุนในอเมริกามากขึ้น อันเนี้ยไม่ทำให้ไทยดีขึ้นนะ แต่ อย่างนี้ ความเป็นจริงอะ ค่าแรงขั้นต่ำของบ้านเราอะ ของอเมริกาคิดง่ายๆนะครับ อเมริกาคือเขาคิดชั่วโมงละประมาณ 9.8 เหรียญ
อืม
ต่อ1ชั่วโมงนะ ต่อ1 ชั่วโมงนะพี่
ครับ
คิดง่ายๆนะ 9.8 เหรียญต่อ1ชั่วโมง ทำงานวันหนึ่ง8ชั่วโมงนะครับ และคูณเรทบาทออกไปนะครับ คูณด้วย33บาทก็ได้ให้ถูกๆเลย เท่ากับว่าค่าแรงต่อวันของคน1คนในอเมริกาขั้นต่ำอยู่ที่ 2,587.2 ตังค์
อืม
บ้านเราอ่ะ วันหนึ่งอ่ะ410 บาท
อืม เท่ากับ1ชั่วโมงกว่าของเขาเอง
410 บาท
<chuckles> นะครับผม
เท่ากับว่าพอเราลบ
ครับ
110 บาทเนี่ยนะครับ ผู้ผลิตที่ไปเปิดในอเมริกาต้องแบกรับต้นทุนเพิ่มขึ้นประมาณ 2,177 บาท คิดดูนะ ว่าถ้าคนไปผลิตที่นู่นแล้วสินค้าก็โดนกำแพงภาษี อีกเท่านึงของจีนเพราะมัน 145% นะเท่าครึ่งด้วย คิดดูว่าการผลิตมันจะยากแค่ไหน ความเป็นไปได้ของการทำนโยบายแบบนี้ คือผมเข้าใจมุมมองเขานะที่เขาทำอ่ะ ผมก็เป็นนักวิเคราะห์เนาะ คือเขาหลักของเขาอ่ะคือเขาอยากให้เจรจาได้สำเร็จ ถามว่าทำจริงได้ไหมอีกเรื่องนะแต่อเมริกาไม่ได้มอง